กาบสบายดีกับสวัสดีอีกทีหนึ่งเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องเนาะท่า,านใดที่ขมาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ขออนุโมทานาบุญน้ากันเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องไอ้ขอให้ได้บุญได้กุศลน้ากันพี่น้องไอ้ขอให้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องไอ้เมื่อนี้ก็เป็นมือจบมืองามอีกมือหนึ่งพี่น้องนะเป็นหิตของประเพณีเดือนสิบเพ่งพี่น้องเนาะเป็นวันเพ่งก็ว่าได้พี่น้องก็เป็นงานที่สองแล้วพี่น้องเนาะที่ว่ามีงานบุญอ่อเขา่าเนาะสุดก่อนนี่ก็ คืองานเดือนเก้ารับพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นงานที่สองกว่าได้พี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็มาพบมาพ่อกันอยู่ทั้งวัดว่าอารามศาสนาทั้งบ้านทั้งเมืองของเฮาพี่น้องเนาะทั้งบ้านบานณเองพี่น้องเนาะบ้านผู้ขายอันนี้กับบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเลยเนาะยังขึ้นฟ้าขึ้นพนอยู่มันนี้ก็ได้เพราะว่าพนกับกับใครเน่มมันนี้ถือว่ายุดตกพี่น้องเลยเนาะคือเมื่อวานนี้ตกทั้งวัน ถาว่าตกเมื่อนี้ี่ลำบากเลยแต่ว่าเมื่อนี้ก็คือทางงคนกะยึดแล้วพี่น้องเนาะกะกัยังดีพี่น้องเลยเนาะตอนนี้กะสาวลาสาวพุดคนลาสาวพุดท่านนี้ก็โอ้ือว่าลงมาอยากน้ำทำบุญกันลายพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็ได้ือว่าห้ายลายพี่น้องเนาะอยู่ทังทงศาลาลงทำคนกันเนาะเต็มบ้แล้วพี่น้องเลยเนาะ ทาทงเมืองของเฮ้าี่กะช่วงนี้กระเพ้าผลกระตกดีแน่พี่น้องเลยเนะาะถนนบนทางกะไปยากลำบากไงเพราะว่ามันเปียกมันแสเนี่ะพี่น้องเลยฮิตของประเทนี้ทางบ้านบรรณก็สิป,ประมาณนี้เนาะพี่น้องอทางบ้านอื่นเมืองอื่นหรือว่าแข่งอื่นทางพี่น้องทางต่างประเทศหรือว่าทาง พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะกับสิคือกันดีบอรหรือว่าจังไดพี่น้องเลยเนาะกับเมื่อนี่กับเป็นมือ่ออันนึงพี่น้องเลยกับถือว่าถือว่าคุณลาซาพุทธเท่าที่ว่าเคยนับถือกันมาพี่น้องเลยบอกเคยปะฮิตทองแต่พอแต่แม่แต่ดั้งแต่เดิมแต่ปูนยาแต่ง่า,าย,ายพี่น้องเลยเนาะ คือคุณมือนี้นยังทางลูกทางหลานก็นยังพากันเหตุกันสืบต่ออยู่พี่น้องเนาะอ่ะอันนี้กับเพราว่าลายยจห้างพี่น้องเลยเนาะทางเฮากัคือเห็นเนี่ยพี่น้องเนาะทางเฮากับบอกเคยะละลายจักเถื่อผวกเขากับชได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปบึงไปชมทางสาลาคนแต่ละลายายนี่เราสลาดัดเนาะมื่อนี้ถือศาสถือเสื้อมานางังก็จะน้อยสีมานังนะ <laughs> มานีา้ <laughs> เราอยากนางตากแดดเราโบ่เห็นแดดหลายมือเลยแล้วอ่ะนี่เพราะว่ามีแต่ฝนตกเมื่อนางตากแดดก่อนเราเป็นนางตึงสาราคุณป้าน้องเนยกับแม่ทำบุญเลยนี่มาน้าแม่ลูกสาว โอ้คนเต็มมัเลแหละนองเอ้ยะเอ๊เอ้ย บายดีมีผู้กินทอดอยูไ่ได้นีิคิด่าสิไปกรุงเทพปรกับนะมาแต่เมื่อใดมามาเมื่อวานนี่ลูกสาวมานั่ง่ะเอาลูกสาวมาทำบุญแล้วลูกสาวสบายดีเด้อสาวติมสาวมา,ารีทั้งนั้นมีตะกูงามทีเด้ยบ่านี้ แม่มินตาแม่มินตาให้งอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ภายในสาราพี่น้องนอกับคนกต่โอ้เต็มพี่น้องเลยคือผูไดามาลงมาซาลงมาน้ำล้างก็จะไดน้นั่งอยู่ทั้งพื้นอยู่ทั้งขขางลาง่างคุณแหละพี่น้องคุณแหล,เล,เลนะเนาะ กัสิพาพอมัพี่น้องไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้องเลยเนาะคนนี่ื่นสิกว่าหลายเดอมือนี่กะขนาดแบบผ้าลุกฝนตกกะมาพี่น้องเลยคนคือว่าละบตุตเนาอการทำบุญพี่น้องเอยปีละเทื่อฉะนั้นลรวกับผ้ากันมาพี่น้องสละเวลา ดีเด้อทางนี้มาก,ก่อนได้เปรียบเนาะมีบ่อน,นั่งมาน้ำหลังปุ๊จิ๊กเมย์นยังมาน้ำหลังผู้ดได้อยู่ทางข้างล่านบิ๊กมีแต่ผู้จบผู้งามอะลีเมื่อนี้ผู้ใด,ดอยากเห็นคนผู้ใด,ดอยากเห็นคนงามด้ว่าผู้สาวงามทั้งบ้าน ของกูขามาเลยมือนี่มาลดมาทำบุญอยู่ทั้งวัดสีพี่น้องเลยเห็นเบิดมีตาภูงามๆที่ได้พบหนา้าพบตาทุกคนเลยวะท่านัน้วที่ว่าเคยถ่ายทำผ่านมาเหันก็ได้พี่น้องเลยงานเป็นพิเศษเด้เหมือนี่แต่ละคนพี่น้องเลยทั้งนี้ก็สิเป็นอีกกลุ่มหนึ่งดูที่ว่ามาแล้วก็บ่ได้ขึ้นนั่งทางศาลา ก็เลยนั่งอยู่ทางใต้ล่างไงทางทางล่างก็ตอนนี้ก็ยังลังไหลลงมาอยู่พี่น้องเนาะแต่ยังบ่ทันเบิร์ดกับเนาะอยู่ทางบ้านทางกลางบ้านเกว่าจะได้ทําพิธีกับสีสวยๆนะจังน้อยพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทางชาวบ้านท่านนี่ก็ยังลังไหลลงมาอยู่ ไปดีเด้อจะสาวโอ้ดิยากวนโอ้น้องบีเนาะน้องบีน้องนัดน้องไก่โอเคโอเคพี่น้องเนาะกะเราติดตามครับชมกันอีสักนึงพี่น้องเองเนาะ นี่ก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งพี่น้องเนาะด้านหลังพี่น้องเลยด้านหลังสาราคือเห็นอะพี่น้องเลยเนะาะกะทั้งสถานที่ดอว่าทั้งเดินนี่กงเสเปียกสีแฉะเพราะว่าข้าฝนกะเป็นใจให้ยูพี่น้องเป็นใจก็คือเพื่อนบรตกนี่แหละเมื่อนี่เ,เนาะแต่ว่าแต่ละวันก็ตกทุกวันก็นยังดีเมื่อนี่เพื่อน กะบม่ได้ลงมิดพี่น้องไอยเดียวกะคือสีตักบาตรตักอย่างกะคือสสะดวกสบายเนาะโดยนอกกะคืองานข้างนี้กะสิได้มาตักบาตอยู่ทางข้างล่างพี่น้องเนาะก็คือทางเพิ่นกะเรียนบาตได้จริงๆเลยเนาะพี่นอ้องอ่าโอเคพี่น้องเนาะกะสำหรับคลิปนี้กะ<ม>ประมาณนี้เนาะอ่ไว้รอติดตามพัฒสมกันอีกทีหนึงพี่น้องเนาะ รอติดตามครับชมเบิ้งต่อไปที่ว่าทั้งพี่แหละยังชีตักบาทอีกขั้นตอนนึงพี่น้องเอ้แต่ตอนนี้กะเฮากะจะได้ขอจบคลิปไปเพียงสค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสำหรับท่านใดเข้ามาติดตามครับชมอยู่กัขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยเนาะกลมาเบิ้งวีมาเบิ้งฮิตของประเพณีลาวเฮากว่าได้พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอกล่าวบกว่าสบายดี